ในการป้องกันการเกิดเยื่อบุช่องปากอักเสบนะคะ ก็จะมีการตรวจสุขภาพช่องปากและฟันก่อนเริ่มยาเคมีบำบัดค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดเยื่อบุช่องปากอักเสบค่ะ หลังจากที่ได้รับเคมีบำบัดแล้วนะคะ ควรจะมีการปรับพฤติกรรม โดยการที่ควรจะมีการตรวจสุขภาพช่องปากด้วยตนเองทุกวันนะคะ อย่างน้อยวันละ 1 ครั้งค่ะ เลือกแปรงสีฟันที่มีขนอ่อนนุ่ม ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์อาจจะใช้น้ำยาบ้วนปากได้ แต่ว่าให้หลีกเลี่ยงน้ำยาบ้วนปากที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ สามารถที่จะใช้น้ำเกลือสะอาดเปล่าๆบ้วนปากได้นะคะ วิธีการแปรงฟันนะคะ ควรจะแปรงประมาณ 45 องศานะคะ ปัดขึ้นปัดลง ปัดซ้ายปัดขวานะคะ เบาๆ ช้าๆ หลังจากที่แปรงฟันแล้วก็ควรจะมีการบ้วนปากด้วยน้ำเกลือประมาณ 1-2 นาที เพื่อให้น้ำเนี่ยเซาะบริเวณซอกฟันนะคะทำให้มีความสะอาดเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ควรจะมีการแปรงลิ้นด้วย เพื่อลดการสะสมของเชื้อโรคนั่นเองค่ะ สำหรับผู้ป่วยบางรายนะคะ จะมีปากแห้งค่ะ ก็จะแนะนำให้ใช้วาสลีนหรือว่าลิปมันทาบริเวณริมฝีปากเพื่อให้ปากมีความชุ่มชื่นค่ะ ในเรื่องของการรับประทานอาหารก็ควรจะมีปรับด้วยเช่นกันค่ะ นั่นก็คือทานอาหารที่มีขนาดเล็กลงนะคะ มีความอ่อนนุ่ม แล้วก็รับประทานครั้งละน้อยๆค่ะ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการที่จะเกิดแผลในช่องปากนะคะ สามารถทานอาหารที่มีโปรตีนสูง เช่น เนื้อสัตว์ นม ไข่ขาว แล้วก็อาหารที่มีวิตามินซีสูง เช่น ส้ม ฝรั่ง ก็จะช่วยทำให้เกิดการหายของแผลที่ดีมากขึ้นนะคะ ควรดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยวันละ 1.5 ลิตรนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับช่องปากค่ะ ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่กระตุ้นการระคายเคืองในช่องปาก เช่น อาหารที่มีรสจัด อาหารที่มีอุณหภูมิที่ร้อนจัด หรือว่าอาหารที่เป็นกรดมากเกินไป อาหารที่หยาบหรือขนมขบเคี้ยว ก็จะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดการระคายเคืองได้ อีกทั้งยังควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้วก็ควรงดสูบบุหรี่ด้วยค่ะ